धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः
โอเค
तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य
ลูกขอน้อมรับนะ ตั้งจิตนะ ขอบูชา แล้วก็ศรัทธาพระมารดาด้วยหัวใจ และองค์ในทุกพระองค์ที่อยู่ในตัวลูก ลูกจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะปฏิบัติ แล้วก็ช่วยเหลือชี้แนะผู้คนด้วยหัวใจ เมื่อถึงเวลาลูกจะมาทำพิธีให้สมควรโอเคพระแม่ให้เขารับไหมโอเคต้องให้เขารับใช่ไหม ให้ไหม เขาต้องช่วยคนไหม ช่วยไหม ช่วยคนไหมพระแม่ ถ้าช่วยพยักหน้า ช่วยไหม ต้องช่วยไหม ให้เวลาเขาหน่อยนะ โอเค โอเคได้ลูกตั้งจิตนะ ลูกขอน้อมรับ แล้วก็ขอเวลาเมื่อไหร่ที่เราพร้อม ก็บอกท่านนะ ตอนนี้เรารับรู้แล้ว เรารับพลังได้มากแล้ว โอ้ ขอองค์ไหนถอย ขอทุกพระองค์ถอย ลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เหนื่อยปะ เหนื่อย แต่มีความสุขใช่ไหม เป็นยังไงบ้างลูก บอกเพื่อนๆหน่อยเลย เป็นยังไงบ้าง บอกเพื่อนๆที่ติดตามแม่บ้าง พี่ๆ
ก็ไม่รู้สึกตัว
เป็นยังไง
ไม่รู้สึกตัวแต่เรายังข้างในเรายังรู้สึกแต่ว่าบังคับไม่ได้
บังคับไม่ได้ เข้าใจนะ เรามีสติรู้ใช่ไหม เรามีสติรู้ในการที่เราลงรับบารมี มีอาการยังไง ร้อน วูบ หรือว่า
ใช่
เป็นยังไง
ใจสั่นแล้วก็ตัวสั่น
แล้วก็ร้องไห้
ชาร้องไห้
ร้องไห้เพราะอะไร รู้ไหม
ไม่
ไม่มีสาเหตุใช่ไหมเป็นความอัดอั้นที่ข้างในใช่ไหมได้เปิดออกมาใช่ปะครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกเป็นครั้งแรกที่ลูกมาเปิดบารมีแต่วันนี้พระแม่เปิดปากให้ด้วยแต่ว่าท่านยังไม่พูดนะ
พูด
ใช่เข้าใจนะให้กลับไปปฏิบัติก่อนเข้าใจไหมลูก เนี่ยอายุแค่20ต้นๆแต่ทำไมถึง สัมผัสแล้วได้เร็วแล้วก็ เข้าถึงองค์ในได้เร็วล่ะลูกเพราะอะไรลูกรู้ไหม
ก็ ศรัทธา
แล้วก็
แล้วก็บูชาเชื่อมั่น
บูชาใช่ไหมเออ เราถึงได้เข้าถึงได้เร็วถูกต้องไหมบ้าปะเนี่ย
บ้า
ไม่บ้านะ ที่รำอยู่เนี่ยบ้าปะ
ไม่บ้า
ในฐานะคนรุ่นใหม่
ใครว่าบ้าตบปากได้
<laughs> ในฐานะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวออกคลิปวิดีโอกับแม่คนมาว่าบ้าทำไงเนี่ย
ตบปากเลยแล้ว
นะลูก ลูกมีสติรู้ใช่ไหม
ใช่
เรามีความรักและความศรัทธาใช่ไหมลูก
ทุกอย่าง
แล้วเรา ได้ให้คำชี้แนะกับเพื่อนๆยังไงรุ่นน้องที่เขากำลังเพิ่งจะติดตามหรือว่าศึกษา
ก็
ไม่เจอตัว
มันเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็มันก็น่าต้องเชื่อค่ะ
เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้บ้าด้วย
เออแล้วที่รำเมื่อสักครู่เนี้ยเราไม่ได้เฟกนะ ได้การแสดงปะ
รำ คือรำออกมาเอง
โดยที่เราไม่ได้แต่รำสวยนะ
จิตรู้แต่คือแบบจะเริ่มสวยเรื่อยๆค่ะแต่แม่ไม่พูด
ควบคุมไม่ได้ จะเริ่มสวยเรื่อยๆเออ
อาจารย์แม่ถาม
เออ
แต่แม่ข้างในเขาไม่พูด
เออแต่ไม่ยอมพูดแต่รู้ว่าจะพูดแต่ไม่พูดใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพร้อมนะคือองค์ในอยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไปนะลูกนะค่อยไปทีละ step นะรู้นะ
ความรู้สึกของผมไม่ได้ทำ
เออ วันนี้ลูกในฐานะ
ครั้งแรก
เป็นคนรุ่นใหม่นะ แม่ก็ไม่คิดว่าคนรุ่นใหม่แล้วจะมาศรัทธาบูชาเทพแล้วก็เข้าถึงได้เร็วนะก็ขอให้เอาวันนี้ไปปฏิบัติแล้วก็ไปใช้แล้วก็ลูกมีหัวใจที่ดีนะ เข้าถึงจริงๆคนเนี้ย
ใช่
แม่ชื่นชมนะแม้แต่ดูว่าเป็นคนเปรี้ยวเป็นคนรุ่นใหม่รักสวยรักงามเป็นลูกพ่อแม่ก็ต้องสวยใช่ปะ
ใช่ ขอตังค์ด้วย
ใช่ไหมขอตังค์แฟนใช่ไหม
ขอตังค์แม่
ขอตังค์แม่ <laughs> ขอพระแม่ด้วยใช่ไหมให้ได้ใช่ปะให้แฟนให้เยอะๆใช่ไหม ศรัทธาแล้วจะได้เป็นเกิดใช่ไหมลูกเออสาธุนะลูกนะเป็นวิทยาทานนะ